สวัสดีค่ะ มีความตื่นเต้นนะคะ วันนี้หญิงได้กุ้งมังกรเจ็ดสี จากสปอนเซอร์ใจดีมาค่ะ ให้มาสองตัวเลยค่ะ ตัวใหญ่มากๆ เป็นครั้งแรกที่หญิงได้กินและได้ทำนะคะ วันนี้หญิงจะใช้หนึ่งตัวก่อนนะคะ หญิงจะกินแบบซาซิมิค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หญิงจะใช้มีดปลายแหลมนะคะ เลาะเข้าไปด้านในคอเขาแบบนี้ค่ะ ทำให้รอบๆเลยนะคะ เลาะครบรอบแล้วดึงออกได้เลยค่ะ จะดึงออกไม่ยากนะคะ จากนั้นหญิงจะใช้กรรไกรตัดข้างๆลำตัวแบบนี้เลยค่ะ และค่อยๆดึงเปลือกด้านท้องเขาออกนะคะ เขาจะมีไส้อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ค่อยๆดึงออกนะคะ จากนั้นหญิงจะใช้ช้อนค่ะ ค่อยๆเลาะด้านข้างนะคะ ให้เนื้อเขาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทีแรกหญิงก็คิดว่าจะทำยากนะคะ แต่ทำไม่ยากค่ะ เขาจะเลาะออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปหญิงจะใส่น้ำแข็งเตรียมรอไว้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปเล็กน้อยด้วยค่ะ นำไปพักไว้ก่อนนะคะ เราไปเตรียมตำน้ำพริกเกลือกันค่ะ น้ำพริกเกลือเป็นภาษาคนจันทร์นะคะ แถวบ้านหญิงเรียกว่าน้ำพริกเกลือค่ะ ใส่พริกและกระเทียมลงไปตำๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อพริกกระเทียมแหลกแล้ว หญิงบีบมะนาวลงไปแบบนี้เลยค่ะ หญิงจะบีบลงไปหนึ่งลูกก่อนนะคะ จากนั้นหญิงปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่อยๆชิมรสดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็จัดเลยค่ะหญิงว่ายังขาดความเปรี้ยวอยู่นะคะ หญิงใส่มะนาวลงไปอีกค่ะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วตักใส่ถ้วยไว้รอเลยนะคะ น้ำพริกเกลือแซ่บๆของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปจัดจานกุ้งมังกรเจ็ดสีของเรากันนะคะ หญิงก็จะใช้ผักเท่าที่มีในตู้เย็นค่ะ หญิงก็จะใช้แค่ผักกาดขาวและขึ้นช่ายนะคะ เรามาแล่กุ้งมังกรเจ็ดสีซาซิมิกันค่ะ กุ้งมังกรเนื้อเขาจะเป็นชั้นๆนะคะ เขาจะเป็นริ้วๆค่ะ มีแนวตามยาวแบบนี้ค่ะ ลงมีดตามรอยริ้วๆเขาได้เลยค่ะ แล่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาจัดใส่เปลือกเขาไว้แบบนี้เลยค่ะ กุ้งมังกรเนื้อเยอะมากๆเลยนะคะ จัดแต่งตามผักเท่าที่มีเลยค่ะ มีแค่นี้หญิงก็ใช้แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการจัดจานของหญิง พร้อมไปชิมแล้วค่ะกุ้งมังกรเจ็ดสี คำแรกพร้อมเข้าปากแล้วค่ะ ความรู้สึกที่หญิงได้กินนะคะ หญิงก็อธิบายไม่ถูกค่ะว่าเขาคล้ายเนื้ออะไร หญิงคุยกับแฟนนะคะว่าคล้ายกุ้งไหม แฟนหญิงบอกว่าไม่คล้ายนะคะ หญิงก็ว่ามีความคล้ายกุ้งนะคะ แต่เขาอร่อยกว่ากุ้งค่ะ กินคู่กับน้ำพริกเกลือนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ คือเขาอร่อยจริงๆเลยค่ะทีแรกหญิงเตรียมใจไว้นะคะ ว่าจะมีเรื่องความคาวเล็กน้อย เพราะหญิงกินของดิบไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่พอกินไปแล้วคืออร่อยจริงๆค่ะ กินกับวาซาบิก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อเขาหวานนะคะ แล้วก็มีความเด้งๆค่ะ ที่สำคัญไม่มีความคาวเลยค่ะ หญิงชอบตรงนี้ค่ะ แต่ก็ต้องเป็นเกรดที่ทานสดได้นะคะ ถึงจะไม่คาวค่ะ วันนี้หญิงขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ส่งกุ้งมังกรเจ็ดสีมาให้หญิงกินร้านฝากบอกโปรโมชั่นมาด้วยนะคะ
ทาง
กุ้งมังกรเจ็ดสีตัวละหนึ่งกิโล จัดโปรเพียง สอง พันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วไทย สั่งซื้อได้ที่เพจ ขายส่งอาหารทะเลทั่วไทย บายซิมมี่นะคะ เมนูนี้นะคะ หญิงแนะนำมากๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำพริกเกลือนะคะ แล้วก็วาซาบิ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ กระเทียมดองค่ะ หญิงเอามากินคู่กับเมนูนี้นะคะ คืออร่อยมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ